วานก็เจอแบบนี้
อืม
นะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ อันนี้เราจะถ่ายคลิปไว้ มีเงินโอนเข้ามานะคะ เอาข้อความแรกโปรไฟล์จะเป็นรูปเด็กค่ะ ข้างล่างจะเขียนว่ามีคนโอนเงินผิดบัญชีมาหรือเปล่าครับ อันนี้5 ล้าน โอนมา5 ล้าน นะคะ แล้วก็อันนี้5 ล้าน อันนี้อีก1,800,000กว่า
อืม
รวมเป็นยอดเงินที่โอนเข้ามาในบัญชี แต่ไม่แน่ใจว่าบัญชีฉันหรือเปล่า แต่มันมาโชว์หน้าโปรไฟล์ฉัน ซึ่งฉันมองว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเพราะถ้าเราตกใจอุ้ยมีเงินเข้ามาเนี่ยรวมแล้วถึงเป็น12
อืม
ล้าน เปิดปุ๊บเข้าไปดูในเลขบัญชีเราเลย อย่าตกใจและเปิดเข้าไปดูในเลขบัญชีนะ ในบัญชีเราในแอปของเรานะคะฉันคิดว่าอันนี้เดา
ให้สันนิษฐาน
นะ สันนิษฐานว่ามันอาจจะดูดเงินเราเลย ถ้าเราเปิดเข้าบัญชีแต่ข้อความนะฮะ ให้ดูนะฮะ นี่เงินฉันจะมีอยู่19,000นี่ฮะ19,000เนี่ยนี่คือบัญชีฉัน
อืม นี่ชัดเจน
นี่ เงินทุกคนนั่นแหละเราก็อย่าประมาทแล้วก็อย่าโลภเพราะมันจริงๆมันไม่ใช่เงินเรามันไม่ตื่นเต้นอย่าไปตกใจว่าเปิดเข้าไปในแอปบัญชีนะ
อืม
ดูดเงินเลยนี่ถ้าจะตกใจนี่เงิน19,000ฉันอาจจะโดนดูดกัน ไอ้มิดมึงเจอกู
ต้องเจอกู นี่นั่น
การ์ตูน
จ้า
เข้ามานี่
โอ้ยระวังลื่นระวังลื่น
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่ ปิดปิดปิด
ยังไง
คนขามีอะไรให้ดู
อืม
เวลา ของเราเวลาจริง 7:53นะ นี่มันขึ้นหน้าโทรศัพท์ฉันนะ 10:39 ซึ่งเมื่อวานก็เจอแบบนี้
อืม
นะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ อันนี้เราจะถ่ายคลิปไว้ มีเงินโอนเข้ามานะคะ เอาข้อความแรกโปรไฟล์จะเป็นรูปเด็กค่ะ ข้างล่างจะเขียนว่ามีคนโอนเงินผิดบัญชีมาหรือเปล่าครับ นะ อันนี้เป็นอย่างนี้ มีอันนี้5 ล้าน โอนมา5 ล้าน นะคะ แล้วก็อันนี้5 ล้าน อันนี้อีก1,800,000กว่า
อืม
รวมเป็นยอดเงินที่โอนเข้ามาในบัญชี แต่ไม่แน่ใจว่าบัญชีฉันหรือเปล่า แต่มันมาโชว์หน้าโปรไฟล์ฉัน ซึ่งฉันมองว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่า
อืม
เรื่องอะไรมันจะมาโชว์อย่างนี้ ใครจะมาโอนมาเดี๋ยวดูจากเลขบัญชี เนี่ยดูจากเลขที่มันเว้นบชแล้วก็ ไอ้คูณคูณแล้วขีดเนี่ย6685เนี่ย ไม่ใช่เลขบัญชีฉันแน่นอน ไม่ใช่แน่นอนค่ะ อันนี้กรณีแบบนี้ฉันมั่นใจว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะว่าในขณะที่ข้อความเข้ามาเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ที่ฉันเห็นน่ะมันมีเบอร์โทรเข้ามาแบบโทรซ้ำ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 เข้ามา เหมือนกับว่ามันจะฉุกฉวยช่วงชุลมุนเนาะแม่คิดว่าอย่างนั้น
จ้ะ
ถ้าเราตกใจอุ้ยมีเงินเข้ามาเนี่ยรวมแล้วถึงเป็น12 ล้าน เปิดปุ๊บเข้าไปดูในเลขบัญชีเราเลย อย่าตกใจและเปิดเข้าไปดูในเลขบัญชีนะ ในบัญชีเราในแอปของเรานะคะฉันคิดว่าอันนี้เดา
ให้สันนิษฐาน
นะ สันนิษฐานว่ามันอาจจะดูดเงินเราเลย ถ้าเราเปิดเข้าบัญชีปุ๊บ ฉันเดาว่าอย่างนั้นนะ แต่โอเค ฉันจะดูนะ ฉันจะดู นี่ฮะ5 ล้าน นะ5 ล้านเมื่อวานกำลังจะถ่ายรายการไงก็เลยไม่ได้ถ่ายตกใจมากเลยวันนี้มันเด้งขึ้นมาอีกอ่ะมันเด้งขึ้นมาอีก แล้วก็มีข้างล่างข้อความข้างล่างนะ แต่ทำไมมันมีข้อความของไอ้
ไม่จังหวะที่เราไอ้นี่ไง จังหวะที่เรา
แต่
เปิด
มันเป็นข้อความเดิมเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่เขาแคปไงคุณแม่ อาจจะแคปหน้าจอ
ไม่ใช่เนี่ยเงินมันขึ้นมันขึ้นไอ้นี่เราได้ยังไงอย่างเงี้ยเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
เหมือนเมื่อวานเลย
นี่แหละให้สันนิษฐานว่าเป็นพี่มิตรไปเลย
ก็เป็นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะโอเค
แน่นอนจ้ะ
ฉัน จะไม่เข้าไปในแอปบัญชีฉันนะแต่ฉันจะไปที่ข้อความที่แบงก์ก็ส่งให้ทุกวัน เนี่ยข้อความนะฮะ ให้ดูนะฮะ เนี่ยเงินฉันจะมีอยู่19,000นี่ฮะ19,000เนี่ยนี่คือบัญชีฉัน
นี่ชัดเจน
นี่ ไม่ต้องตกใจโอ้เงินโอนเข้ามานู่นนี่นั่นเข้าไปในแอปธนาคารนะอันนี้ฉันก็สันนิษฐานว่ามันเป็นวิธีการของพวกมิจฉาชีพ ซึ่งมันอาจจะดูดเงินเราได้เราไม่รู้เนาะเขาเก่งเนาะเดี๋ยวนี้นะเนาะเราจะดูดิมันจะขึ้นมาอีกไหม
จ้ะ
นี่เวลาจริงของฉัน เวลาจริงตอนนี้ เดี๋ยวดูมันจะเด้งขึ้นมาอีกไหม แต่เมื่อวานน่ะแต่วันนี้ยังไม่มีโทรนะ แต่เมื่อวานน่ะมันมี เมื่อวานน่ะมันจะมีโทรติ๊ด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 ในช่วงที่เราเห็นข้อความตอนแรก
จ้ะ
งงมากเลย
ฝากเตือนเนาะคุณแม่
ฝากเตือนทุกคนนั่นแหละเราก็อย่าประมาทแล้วก็อย่าโลภเพราะมันจริงๆมันไม่ใช่เงินเรามันไปตื่นเต้นอย่าไปตกใจว่าเปิดเข้าไปในแอปบัญชีนะ ดูดเงินเลยนี่ถ้าจะตกใจนี่เงิน19,000ฉันอาจจะโดนดูดกัน เตือนเอาไว้เตือนเอาไว้โอเคนะระวังนะมันมาทุกรูปแบบค่ะเนี่ยนะโอนเงินมาพิษ5 ล้าน5 ล้าน2 ครั้งแล้วก็1.8 ล้านอีกครั้งหนึ่งรวมแล้วเป็น12 ล้านก็19,000ของฉัน แต่ไม่รู้มันเข้าบัญชีใครเราไม่รู้แต่ไม่ใช่บัญชีเราแต่มันมาโชว์หน้าโปรไฟล์เรา
แต่ อันนี้ข้อความเดิมเลยคุณแม่
ข้อความเดิมเลยเมื่อวานเลยเวลาเดียวกันด้วย
จ้ะ
เมื่อวานเนี่ยฉันอยู่ที่โมโน
จ้ะ
29ตอนนั้นอยู่ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วแต่เวลาหน้าโทรศัพท์ฉันมันจะขึ้น
จ้ะ
10:39เลย ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้มิด <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้มิดมึงเจอกู
ต้องเจอกู นี่นั่น
<laughs>